สวัสดีครับพบกับผมช่องคิดฮอดบ้านเกิดนะครับ วันนี้พามาชม ข้าวนาปรังนะครับ นี่ครับ ข้าวชัยนาท1นะครับ อายุข้าวประมาณ น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่ครับ นี่นะครับ กำลังสวยเลยครับ นี่ครับฝั่งนี้ประมาณ3ไร่กว่านะครับพื้นที่นานะครับ พื้นที่นาของแม่นะครับ ปีนี้ทำกับพี่ชายนะครับนาปังนะครับ ฝั่งนู้นก็เพิ่งหว่านไปนะครับ ฝั่งนู้นก็ประมาณ 3-4 วันนะครับ นี่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ครับต้นกล้ากำลังผุดจากดินเลยครับ กำลังสวยๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็ ของญาตินะครับ ข้างๆกันนะครับ ก็กำลังขึ้นสวยๆเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ค่อนข้างจะหวานถี่นิดนึงนะครับ หวานไม่ค่อยเสมอ ครับ ก็รอต้นกล้าแข็งตัวนะครับ ได้เปิดน้ำใส่นะครับ ฝั่งนี้ผมใช้เครื่องหว่านนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเสมอหน่อยครับ เป็นที่น่าพอใจครับ นี่ก็กำลังขึ้นเลยครับ ดินยังไม่แห้งนะครับ ข้าวยังไม่แตกตัวออกนะครับ ตรงที่ดินแห้งๆนะครับ เห็นไหมครับ ข้าวก็จะ แตกกล้าได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงที่ดินแห้งๆนะครับ ก็จะแตกกล้าได้ดีมากนะครับ กำลังแตกกล้าตามเรื่อยๆนะครับ ดินกำลังแห้งนะครับ ประมาณ 4-5 วันนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็พา FC ทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ท้องไร่ท้องนาครับ บรรยากาศนะครับ นี่ครับ กว้างๆนะครับ มองไกลๆจะเห็นเขียวๆนะครับ ต้นกล้าข้าวชัยนาทนะครับหนึ่งนะครับ ก็ดูการทำนาปรังนะครับ ก็ได้ยินเสียงตัดไม้ฝั่งนู้นนะครับ ตัดต้นยูคานะครับ ฝั่งนี้ขึ้นสวยมากเลยครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงไหนที่ดินแห้งนะครับ ก็จะขึ้นดีขึ้นสวยนะครับ นี่กระท่อมปลายนาครับ นี่ครับ ข้างฝายนะครับ น้ำไม่ต้องพูดถึงครับ น้ำเยอะมากนะครับ นี่ครับ เป็นฝายน้ำอย่างนี้นะครับ น้ำค่อนข้างเยอะครับ อันนี้ว่าเป็นกระท่อมนะครับ กระท่อมปลายนาครับ ไว้สำหรับพักพิงนะครับ ยามทำไร่ทำนานะครับ ก็จะห่างๆหน่อยนะครับ ผมเป็นคนทำเองนะครับ งบประมาณ 100 บาทครับ เสียค่าตะปูครับ ไม้อะไรก็เอามาทำเองนะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ FC ที่อยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีนะครับ ได้ชมคลิปนี้ก็ อาจจะทำให้ท่านหายคิดถึง บ้านเกิดเมืองนอนได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เพิ่งหว่านไว้วันก่อนนะครับ ข้าวกำลัง ต้นกล้ากำลังเริ่มออกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องคิดฮอดบ้านเกิดด้วยนะครับ พา FC มาชมบรรยากาศ ชมข้าวนาปรังครับ วิถีบ้านนอกครับ วิถีชาวนาครับ หลังจากการทำนาปีเสร็จก็ต่อด้วยนาปรังนะครับ ขอลาไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ